หลังคลอดจะพาลูกไปฉีดวัคซีนที่ไหนดีนะ ทำไมต้องฉีดวัคซีนให้ลูก ธรรมชาติของภูมิคุ้มกันจากแม่สู่ลูก แม่จะมีภูมิคุ้มกันให้ลูกในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ไม่เกิน 6 เดือน ภูมิคุ้มกันของลูกจะลดระดับลงเรื่อยๆ ร่างกายของลูกต้องสร้างขึ้นมาเอง แต่ไม่สามารถจะป้องกันโรคร้ายได้ทันเวลานะคะ การฉีดวัคซีนในเด็ก เริ่มต้นตั้งแต่แรกคลอด หลังจากนั้นจะมีการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่อง ที่อายุ 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน 9 เดือน 1 ขวบ 1 ขวบ 3 เดือน 1 ขวบ 6 เดือน 2 ขวบ 2 ขวบ 6 เดือน โอ๊ย ไม่ไหวจะจำ ตามที่แพทย์นัดเพื่อเป็นการไม่พลาด ดังนั้นจึงมีการจัดแพ็กเกจวัคซีนสำหรับเด็ก จัดครบจัดเต็มทุกรายการ พร้อมตรวจพัฒนาการเด็ก คุณแม่พร้อม เราพร้อม แพ็กเกจเราพร้อม รู้อย่างนี้สุขภาพดีที่ Thonburi Thungsong นะคะ